นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวดตามได้นะ โพชังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา เวียงริยัมปีติปัสสัทธิ โพชังคาจาตถาปะเร สมาธุเปขโพชังคา สเตเตสัพพทัส สินา มุนีนาสัมมทาคา ตา ภาวิตาภาหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายา นิพพานายาจะโพธิยา เอเตนะสาจวาเช นะ โสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนาโท โมคัลลานันจะกัสสปัง ขีลาเนทุกขิเตทิสวา โอชังเคสาตเทสยี เตจะตังอภินันทิตวา โรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสาจวาเช นะ โสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมังราชาปี เคลัญเยนาภิปี ลิโต จุนทาเทงเรนะตัญเยวาปตานุปัตติธรรมตัง เอเตนะสาจวาเช นะ โสทิเตโหตุสัพพทา ปหินาเตจะอาพา ธา ตินนันนัมปีมเหสินัง มาคาหาตากิเลสาวา ป ตานุปัตติธัมมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา หายไว